ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 27 ตุลาคม 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ ดวงของคุณนะคะ ช่วงนี้คุณคิดเรื่องงานนะคะ คุณคิดเรื่องงานนะคะ สนใจเกี่ยวกับทำงานออนไลน์นะคะ การพัฒนางานนะคะ ค่อนข้างดีนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องอดทนกับอะไรหลาย ๆ อย่าง มีคนทำให้คุณหงุดหงิดไม่สบายใจ หลาย ๆ คนกำลังรอเงินก้อนอยู่นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ ใครที่ลงทุนทำงานไว้ หรือกำลังจริงจังเกี่ยวกับงานสิ่งใดอยู่ณตอนนี้ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง แต่อาจจะต้องรอเวลาหน่อยนะคะ ต้องใช้เวลา คุณอาจจะต้องอดทนพอสมควรนะคะ ถึงจะได้เจอนะคะกับสิ่งดีๆนะคะ การเดินทาง คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลในประเทศหรือต่างประเทศ หรือถ้าใครที่จะทำทุนทำธุรกิจออนไลน์ค้าขายออนไลน์หรือลงทุนเกี่ยวกับงานออนไลน์นะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะ ใครรอเงินก้อนจะได้เงิน ช่วงนี้หงุดหงิดไม่สบายใจ มีคนทำให้อารมณ์เสีย สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านแล้วก็อายุของตัวคุณเองให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีส้ม สีส้ม สีขาว สีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 1 2 8 7 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ